บางคนก็ ไม่มีอะไร ได้มาอย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นความสุข เล็กๆน้อยๆที่ ญาติโยมทั้งหลายขวนขวาย มันก็เป็นธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เพราะจะให้มันเหมือนกันนะมันก็ไม่ใช่ เพราะทุกชีวิตเนี่ย เราลิขิตเองไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเมื่อบวชเข้ามาแล้ว ก็ได้ประพฤติปฏิบัติ ตามแนวทางพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้ปฏิบัติ ประพฤติ ปฏิบัติมา ก็จะได้เห็นคุณงามความดีของท่านประจักษ์ อยู่ตามวัดต่างๆคำสอนก็จะเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันไป ให้เราเลือกเฟ้นเลือกหา นำมาปฏิบัติ ไม่ว่าบางคนก็ปฏิบัติได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขอให้ปฏิบัติไปในแต่ละวันรักษาศีล ศีลเป็นตัวตั้ง ถ้าศีลเราใสบริสุทธิ์สะอาดหมดจด ความสงบร่มเย็นก็ตามมา ถ้าเราไม่มาพฤติไม่ปฏิบัติ มันก็ไม่เกิดประโยชน์เกิดมาเปล่าประโยชน์ใช้กรรมเก่าก่อกรรมใหม่ ไม่จบไม่สิ้นในสังสารวัฏนี้ ในเมื่อเกิดทุกข์ กายทุกข์ใจ ก็ไม่มีวิธีที่จะ แก้ไขในเรื่องนี้ เราก็ต้องอาศัยคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการดับทุกข์ ดับกิเลส ก็ดูในสติ ก็ลองมาภาวนาดู เดินจงกรมดู ใช่ว่ามีแต่พระท่านปฏิบัติทำไมพระท่านถึงจะสงบเลิกย่อม ร่มเย็น ในร่มกาสาวพัส ก็เนื่องจากปฏิบัติตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์มานั่นแหละโยม สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ใจ ว่าจะปฏิบัติได้หรือไม่ หรือว่าจะเอาใจใส่หรือไม่ หรือว่าฟังไปเฉยๆฟังแล้วผ่านไปแต่ละวัน ไม่นำกลับมาใช้ เข้าวัดเข้าวาก็เข้าเฉยๆเข้าตามพิธีเข้าตามประเพณี เพื่อนชวนไปก็ไปนั่นแหละละหกละเหินไปไปก็ไม่ได้อะไรท่านเทศเรื่องอะไรท่านทำเรื่องอะไร ธรรมะเรื่องอะไร ก็ไม่รู้ทีนี้ไม่รู้ก็เลยไม่รู้ตามๆกันมา ในเมื่อเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจไม่สบายกายไม่สบายใจก็ไปพึ่ง ที่ไม่มีในพระพุทธศาสนาท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ไม่สอน มันก็ต้องดูแลจิตใจดูแลกายของเราไม่ใช่ไปดูแลแต่ผู้อื่น ก็เลยทิ้งกันไป วัดนั้นเทศไพเราะวัดนั่นเทศสนุก ก็เลยสนุกกันไป แต่ไม่นำมาประพฤติมาปฏิบัติ ถ้าเรามาประพฤติปฏิบัติกันจริงๆจังๆป่านนี้สำเร็จกันหมดแล้วโยม ก็เพราะขาดสตินี่แหละใช้ชีวิตละหกละเหินเรื่อยไปนี่ พอใช้ไปเรื่อยๆมันก็หมดเป็นนะบุญนะไม่ใช่ว่าไม่หมด ก็เหมือนเราขี่รถนั่นแหละเติมน้ำมันถ้ามาเราไม่เติมบ่อยๆแล้วน้ำมันมันหมด กลางทุ่งกลางทางแล้วทำยังไงหาปั๊มน้ำมันไม่มี ก็เหมือนหาบุญนั่นแหละ เราก็ต้องเติมบุญเติมกุศล เติมไปเรื่อยๆจนชีวิตวาระสุดท้ายนั้นมาถึงนั่นแหละ คือการสะสมบุญนำความสุขมาให้สุขโขปุญญสะอุจจโย การสะสมบุญนำความสุขมาให้ อย่าหลงเพลิดเพลิน สำราญเบิกบานใจอยู่นั่น ไปยึดติดในสิ่งที่ไม่ควรยึดติดยึดติดในสิ่งที่ควรยึดติดนะยึดมั่นถือมั่นในร่างกายสังขารของเราเนี่ย อีกไม่นานมันก็จะเหี่ยวจะยาน หัวมันก็จะงอกคิ้วมันก็จะงอกฟันเนี่ยก็จะร่วงหนังตาก็จะหย่อนฟู่ฟ้าฟางไป เนื้อหนังเหี่ยวย่น ไปตามกาลเวลา จะบอกมันไม่ให้ยานจะบอกมันไม่ให้ตึงจะบอกมันไม่ให้ขาวเนี่ยมันไม่ฟังเราหรอกคุณโยมในเมื่อสังขารร่างกายนั้นล่วงโรยไป โรยไป เนี่ยก็เลยไม่ใช้สติกันก็หลงเพลิดเพลินกันอยู่พอแก่เข้ามาก็ หาหยุบหายามาทาให้มันตึงให้มันเต่ง มันตึงไม่ได้หรอกโยม มันก็ไปตามกาลเวลาของมันธรรมชาติมันก็สร้างมากันแบบนี้ พอเจ็บป่วยไข้เราก็ต้องรู้จักไปโรงพยาบาล <coughs> แต่ทำไมไม่รู้จักเติมบุญเติมกุศล ให้มันเต็มอยู่เสมอเต็มในร่างกายเต็มในชาตินี้สะสมเอาไว้ มันก็จะทำให้เราเนี่ย เป็นคนที่ไม่ตระหนี่ถี่เหนียวเป็นคนที่ เบิกบาน เป็นคนที่ ใช้ได้เลยทีเดียว จิตใจมันก็จะไม่ห่อเหี่ยว ทำงานก็ประสบความสำเร็จ เอาผิวพรรณก็ผ่องใสวรรณะผ่องใสในการบริจาคทาน เพราะว่าเราได้บริจาค ออกไปแล้วเราก็ไม่ได้หวังผลอะไร แต่เราได้ผลนั้นตอบแทนก็คือบุญ ก็คือความตระหนี่ขี้ถี่นั่นเองนะ ถ้าพูดไปแล้วญาติโยมทั้งหลาย ก่อนที่จะลงไปทำกิจของสงฆ์ ก็ธรรมะมาฝากญาติฝากโยมสักหน่อยหนึ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ เติมกำลังใจเข้าไป เติมสติเข้าไป เติมปัญญาเข้าไป เผื่อญาติโยมได้ระลึกถึง ก็คงจะได้ยินดีด้วยนะ ที่เข้ามาชมเข้ามาดู เพื่อที่จะประคับประคองสนองศรัทธาญาติโยมนะ พระก็ไม่มีอะไรหรอก ก็มีแต่ธรรมะนี่แหละจะให้ ในเมื่อไม่เอาแล้วก็สุดที่จะรั้งไว้ ก็คงจะพอแค่นี้ ญาติโยมทั้งหลาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอเจริญพร